ไม่เย็น
มีระเบิด
โอ้ B29
สวยสวย BMP
เหี้ย
ตู้สี่ว่ะ
คอนเทนต์
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยระเบิด
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้ยของหวาน
โอ้โห
รอดได้ไงวะ
โอ้โหไอ้
มันฉากสวยมากอ่ะ
เหี้ย
ดูจากนี้ดิ
โคตรสวยนี่
สวยสวยสวยเก่งมากครับผม
ดูเพชรอะดูเจ้าเพชรอะ
เออจอเพชรสวยมากอ่ะ
สวย
เมื่อกี้
ยิ่งสวย
เปิดล้อมอ่ะ
ทิ้งไปแล้ว
อ๋อ P8 เหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่พี่แปดน่าจะ
P8 P8 ครับ P8
ทราบ
ใครโดนแม่
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ผมแบกบอมบอมมาด้วยพี่อันนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
กลับไปแล้วอ่ะ
นี่อันนี้ใคร
ไม่มีฮะ
มาผมตรงมาผมนะมาผมอ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเคทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
นั่นฝั่งเกิดมันเลย
สวยครับ
สวย
สวย
ผมกำลังเข้าวีนะ
คู่กันเลยเหรออันนี้ผมเป็นแฟนที่ซื้อเรียบร้อยแล้วแต่เครื่องบินกลับไปหมดแล้ว
โอเค
นี่เอ้ยชิบหายนี่ใครมีเอ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนั่นไม่ใช่ตัวเราเอ้ยไม่ใช่พวกเรายิง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลย
โอเค
โอ้ยโอ้ย
เออเรียบร้อย
ไปโอ้ย
เดี๋ยวไอ้นี่
การเสียสละครั้งนี้จะไม่ลืม
เหลือครูเกลอีกหนึ่งนะครับผม
ทราบอยู่ตรงเอาเนี่ยเจอ
โอ้ยพี่ซุดกำลังกดหนึ่งกดหนึ่งทิ้งระเบิดโอ้ย
เดี๋ยวไอ้เคนเงียบ
เหลือครูเกลนะ
ทราบผมเป็นตัวละ
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ตายไปสามเราก็สามกัน
สี่เอาสี่ผ้าคลุมหัวแล้ว
สัญญาใช้วิธีการพื้นบ้านมากเลยนะ
บูทพี่บูทบูทบูทพี่บูทบูทเอ็มซุดแล้วพี่บูทบูทยังฉุกเฉิน
โอ้
เพื่อองค์จักรพรรดิเพื่อองค์จักรพรรดิ
จักรพรรดิไม่เล่นอาโดงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นเออ
โนเฮกาบันไซ
อ
สวยงามครับ
สมแล้วที่เป็นข้าจริงๆคือมันไป นี่ไงเห็นโมนิก้ามาใส่
เดี๋ยวมันจะเสีย
ไอ้นายไอ้นายไอ้ทีมตายหาแล้วเนี่ย
ส่องบนภูเขาจุดขึ้นฝั่งนู้นดิ
นั่นบาเรลพังที่44 100
เดี๋ยวไก
ไอ้นี่ส่องดิว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ขึ้นได้ คุณทีมช่วยมาสเตอร์ด้วยนะ
กับมุไม่มี
ค่อยๆพูดคุณทีมผ่านหาลูกอมมาอมด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเสียง
อมแล้วอมแล้ว
น่าจะตอนนี้แกรับศึกหนักสุดนะเพราะว่ามันจะอ้อมมาทางนั้น
ชิบหายแล้วพี่48
สัญญาสัญญา
นี่ไงกูว่าแล้ว
48ปืนแตกครับ48ปืนแตก
สัญญาไป
โรเดอร์โรเดอร์ตายครับ
โอเค
ยิงมาโรเดอร์ตายแล้ว
ปืนแตกขอตายขอตายขอตายแต่ว่า
ไอ้ปืนไม่แตกอ่ะ
พังพี่คันนอกบีมาพังละ
คุณทีมใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาก
เออสวย
พี่ต้นที่เหลือคนพี่คันหนึ่ง
เฮ้ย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 
ไอพี่มันโผล่ตัว
เห็นไหม
มันมา
ทางซ้ายเห็นไหมโดนัทยาโดนัทยา
อย่าบุกอย่าบุก คุมแนวคุมแนว
เอากล้อง spot เอากล้อง spot โดนัทเรียบร้อย
มันมาแนวข้าง
อย่าบุก
คุณทีมอย่า
มันตีขนาดพี่มันตีขนาด
ครับครับผม ครับผมครับผม
ทางขวามันมีรูอยู่ระวังนะ
มันตีขนาด
ระวัง
พี่ต้นผมแตกแล้วพี่ตอนนี้
ตัวนี้ A ตัวนึงครับ A ตัวนึงอยู่แถวนี้ตัวนึงครับผม
คนเล่นแพตตันคนเล่นแพตตันอ่ะไปช่วยพี่ซุดหน่อย
敵車両撃破
ใครเล่นกันไหนวะ
เรียบร้อย
โอเคพี่ที่เหลือมันยังอยู่3 4 1ยังอยู่ที่เดิมพี่ข้างบน
อย่างที่เดิมตัวหนึ่งนะและอีกสองตัวอยู่ไหน
I don't know
โอเครับทราบ
อย่าบุกต่อนะคุมเชิงไว้อย่าบุกต่อคุมแนวไว้
พี่ซุด
ขา
เจอตัว
ไฮล่าตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งมาไฮล่า
สะพานพี่เจอ สะพาน
สะพานสองเหรอ
สะพานตัวหนึ่งพี่อยู่ใต้สะพานหนึ่งตัว
มาสเตอร์หลบอยู่หลังหินไหมนะ
แฟนเตอร์ตัวนี้หนึ่งคันครับผม
อ๋อโอเค
ทราบไปแล้ว
ปัญหาคือตัวที่สามอะตัวที่สามคือตัวอะไร
ตัวเลย
อ๋อเจอแล้วตัวที่สามเจอแล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ตรงไหนพี่
ตัวที่สามแถวเนี้ย
บนรถผมเนี่ย
ใช่พี่ใช่
คนเล่นแพตตันใช่เพชรป่ะ
ยิงเยอะไปครับผม
โอ้ยปืนผมแตกตายตาสองขอโลดด่วน <coughs> ขอผมเลยพี่
โหลเพชรเหรอ
ครับผมครับผม อ๋อชิบหายแล้ว
วอตรงใต้ สะพานนะพี่เนาะ
เพชรถ้า support พี่สุดได้อะคอย support ให้นะเพราะว่า
341 341ไอ ทีมถ้ามลงมาเมื่อไหร่บอกด้วย
ทราบ
ถ้ามันลงมาฝั่งทางเนินเนี้ย
รับทราบครับ
ถ้ามาปั๊บผมได้เปลี่ยนทิศเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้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 เด้งดี โอ้โอ้แต้มเรื่อยๆโอ้โอ้โอ้แต้มขึ้นเรื่อยๆโอ้ยกัดจังเจ็บจัง
อาดาเมนรัวๆเลยวะ
มุมนั้นอ่ะเฮ้ยสัญญาระวัง
ผมโดนชนรถผมแดงแล้วมันออกไปมันสะกิดผมตายเลยนะ
โอ้โอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
สัญญา ใจเย็นใจเย็น
แหมอย่าบุก
อย่า
ผมมาคู่พี่ผมคู่พี่ผมคู่พี่
เอ็กขึ้นมาเอ็กขึ้นมา
ผมคู่พี่
เอาละซาซาซา
ไม่เรียบร้อยแต่แคนเตอร์ตาย
ตัวไทยอยู่นี่ตัวไทยอยู่นี่ตัวไทยอยู่นี่
ขึ้นมาเอ็กขึ้นมาผู้หญิง
อยู่นี่
ไปเลยสัญญาไปเลยไปเลยสัญญาไปสัญญาไป
ปืน
ไปช่วยไปช่วยเออสัญญาไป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 
ชนะละ
รีบ
เออจบ
จบ
รับตีนแท้ทีมเอ้ย
เฮ้ย